You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเค มาต่อกันในฝั่งของตัว ไอซ์ กัน ไอซ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค อ่ะ เริ่มเร็วๆกันนิดนึง เอา เจ เอ็ม ที ก่อนเลยครับ
ได้ครับ ก็จริงวันนี้มีเป็น Preview นะครับกำไรไตรมาสสาม ของของ เจ เอ็ม ที นะครับ ก็ น่าจะเป็นไตรมาสที่ที่ดี นะครับสำหรับตัวผลประกอบการนะครับแม้ว่าจริงๆไตรมาสนี้เป็นไตรมาสที่ มีล็อกดาวน์เยอะนะในในเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับแต่ว่าเราว่ากำไรไตรมาสสามจะบวกขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่สามร้อยสิบห้าล้าน นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยการเก็บเงินในไตรมาสนี้ยังทำได้เท่าเดิม เทียบกับไตรมาสก่อนนะครับแล้วก็อาจจะลดลงเล็กน้อยด้วยเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบล้านแต่ว่าการรับรู้รายได้น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า เจ เอ็ม ที เขามีพอร์ตที่ตัดต้นทุนหมดแล้วเนี่ย มากขึ้นนะครับการรับรู้ เงินสดที่ที่เก็บบนบนพอร์ตเนี่ยมันไม่ต้องตัดต้นทุนแล้วเข้าเข้ารายได้เข้ากำไรเลย นะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามองว่ากำไรไตรมาสสามเนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวได้ทั้ง year on year และ Q on Q นะครับแต่ว่าไม่ได้น่าตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเงินสดมันยังไม่มานะครับเงินสดจะมาอีกที คิว สี่ นะครับ ในภาพเนี่ยไตรมาสสี่ที่เราอัปเดตมาคิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นเยอะนะครับเป็นไปตามภาพใหญ่แล้วก็ทุกตัวแหละที่เราเล่ามาส่วนใหญ่เนี่ย ไตรมาสสี่จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีการเปิดเมืองแล้วนะครับอย่างของ เจ เอ็ม ที ก็คือลูกค้าก็จะมีความสามารถในการนำเงินมาชำระมากขึ้นนะครับติดต่อลูกค้าง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้กำไร ของของ เจ เอ็ม ที เนี่ยน่าจะฟื้นต่อได้ ในไตรมาสสี่และเผื่อจะเป็น new high นะครับแต่นั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แนวโน้มกำไรครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ย ดีนะครับเพราะว่าขึ้นขึ้นทั้งสองไตรมาสเลยนะครับ ส่วนการซื้อหนี้นะครับก็เท่าที่อัปเดตน่าจะยังทำได้ตามแผนว่าปีนี้เนี่ยซื้อทั้งหมด หกพัน ล้านขั้นต่ำนะครับแม้กรอบบนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านน่าจะวิ่งอยู่ในเรนจ์นี้นะครับไตรมาสสามก็ยังน่าจะยังซื้อได้เยอะอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการเติมพอร์ตเข้ามาบริหารในปีนี้ก็น่าจะ achieve ทำได้ตามเป้าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของ เจ เอ็ม ที วันวันนี้เข้าใจว่าน่าจะขึ้นขึ้นตัว เอ็กซ์ อาร์ นะครับหุ้นอาจจะมี dilution ลงบ้าง
เอ ครับ เอ็กเอ ไอ
อ๋อ เอ็ก เอ
เอ็ก เอ เอ็ก เอ ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวผมแชร์กับผู้ฟังเรื่องนี้ให้
อ่ะ
ก็คือวันนี้เนี่ยนะครับ เอ่อตัว JMT เนี่ยนะครับจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็ก เอ เอ็ก เอ ก็คือตัว อาร์ โอ บวกกับ Warrant นะครับ โดย อาร์ โอ เนี่ยก็คือสิทธิ์ เอ่อ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ อัตราส่วน สี่จุดหกเจ็ด ต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Warrant เนี่ย สามจุดสี่ ต่อหนึ่ง Warrant นะครับ วันนี้ก็จะขึ้นเครื่องหมาย X นะครับ อ่ะ ไอ้มองยังไง
ครับก็จริงๆใน ในณราคานี้ถ้าดู จริงๆไม่ค่อยมี upside แล้วนะแต่ว่าถ้าผมคิดว่าถ้าเกิด เอ็ก เอ ขึ้นมามันก็จะมี dilution ราคาหุ้นก็จะลงนะครับแล้วก็ ได้สิทธิ์เพิ่มทุนที่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ซึ่งถ้าดู สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เทียบกับเป้าเราเนี่ยห้าสิบบาทมันก็มี upside อยู่เยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ย ใครที่มีอยู่นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ลงมาผมคิดว่าควรใช้สิทธิ์ เอ่อเรียกว่าใช้สิทธิ์ในการเพิ่มทุนใช้สิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นตรงนี้นะครับเพราะว่ายังได้ upside อยู่ราคาเป้าหมายเรา
อ๋อไม่ต้องไอซ์วันนี้มันคือเครื่องหมายคือใครถือ ใครถือหุ้นวันนี้คือมันต้องบังคับใช้สิทธิ์แล้วครับ
ใช้ อยู่ ใช่ใช่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่า ราคาราคาที่จะได้จองโอเคนะเพราะว่าราคาห้าสิบบาทของเราเนี่ย ได้รวมเรื่องเรื่องนี้ไปแล้วคือรวมจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับก็เลยได้เป็นห้าสิบบาทตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ก็วันนี้ก็ก็ดูกันนะครับคำแนะนำยังเป็น outperform เหมือนเดิมราคาเป้าหมาย ห้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ
โอเค ได้ครับประมาณนี้ วันนี้เหมือนสัญญาณไม่ค่อยดีนิดนึง อ่ะ มาต่อกันที่ตัว เอ็ม ที ซี ครับไอซ์
ครับต่อไป เอ็ม ที ซี เนี่ยก็ผมเมื่อวานขึ้นมาเยอะนะครับก็จริงๆในในไตรมาสสามนะครับกำไรผมคิดว่ายังไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะ อาจจะเติบโตอาจจะเติบโตได้สักประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่ว่าถ้าภาพ year on year อาจจะลดลงนิดหน่อยสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับตัวเลขผมคิดว่าใกล้เคียงกับไตรมาสสองนะครับไตรมาสนี้เนี่ยข้อดีคือโลนหรือสินเชื่อเนี่ย ยังโตได้ดีนะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year อ่าแต่ว่าตัวที่น่าจะเป็นตัวที่หักล้างกันไปเนี่ยคือการตั้งสำรอง นะครับผมคิดว่าการตั้งสำรองน่าจะเร่งตัวขึ้น นะครับในไตรมาสสามก็ทำให้ตัว bottom line หรือกำไรเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับตัวตัว top line ที่เข้ามานะครับอีกอันหนึ่งที่ยังเป็นตัวกดดันอยู่ไตรมาสนี้คือ loan yield หรือว่าสินดอกเบี้ยเนี่ย ของของสินเชื่อที่ปล่อยมันยังน่าจะยังลดลงอยู่นะครับเพราะว่าจากแผนของเขาแหละที่ ไตรมาสก่อนมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีปรับขึ้นนิดหน่อยเป็น สิบหก แต่ว่า ก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้มันใช้เวลาในการ repricing ตรงนี้ไป นะครับในนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ที่น่าจะเป็นตัวกดดันงบการเงินในในในไตรมาสนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามข้อดีของตัวนี้ยังเหมือนเดิมผมคิดว่า asset quality ใน เอ็น พี แอล เนี่ยยังต่ำแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นเยอะ นะครับน่าจะอยู่สัก หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ก็จะทำให้ตัว coverage ratio ของของ เอ็ม ที ซี เนี่ย เยอะเหมือนเดิมคือหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเยอะกว่าเมื่อเทียบกันกับกับคู่เทียบอย่างสวัสดิ์ที่มีอยู่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มองออกไปเนี่ยไตรมาสสี่เป็นไตรมาสที่จะดีขึ้นเหมือนกัน นะครับในเชิง Q on Q แต่ว่า year on year ผมว่าน่าจะยังสู้ปีที่แล้วไม่ได้ นะครับหลักๆแล้วเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยตัวที่เป็นตัวกระตุ้นเนี่ยคือ สินเชื่อหรือความต้องการสินเชื่อนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าโรงเรียนเริ่มกลับมาเปิดแล้วนะครับมหาวิทยาลัยเริ่มกลับมาเปิดบางแห่งนะก็จะกระตุ้นเรื่องการต้องจับจ่ายใช้สอยจ่ายค่าเทอมนะครับซื้อชุดซื้ออะไรพวกนี้ นะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักที่ที่ช่วยเรื่องสินเชื่อได้นะครับ อีกอันนึงคือ นิม หรือว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยน่าจะเริ่มคงที่ นะครับเพราะว่าเขาปรับ ตัวดอกเบี้ยขึ้นมาเดือนกันยานะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่รับรู้เต็มไตรมาสนะครับแต่ส่วนสุดท้ายเนี่ย ตัว cost to income หรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเมื่อเทียบกับรายได้น่าจะค่อยๆลดลงได้ นะครับเหตุผลก็เพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยเขาเปิดสาขาไปเยอะผมคิดว่าไตรมาสสี่อาจจะไม่ได้เยอะเท่านั้นนะ นะครับแล้วดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเริ่มนิ่ง มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ที่วิ่งขึ้นนะครับก็ ตัวนี้ยังชอบอยู่นะครับราคาเป้าหมาย เจ็ดสิบเอ็ดบาทเหมือนเดิมนะครับเป็น outperform rating นะครับ upside อาจจะมีนิดหน่อยจากจาก ตัวธุรกิจใหม่นะถ้าเราเห็นก็จะมีจัดตั้ง จดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่ขึ้นมานะครับชื่อเมืองไทย Pay Later นะครับชื่อชื่อจริงก็บอกอยู่ว่าน่าจะทำประมาณไหนนะครับก็เราคิดว่าน่าจะเห็น strategy ตรงนี้หรือว่าเริ่มแถลงได้ในปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า analyst ก็น่าจะใส่ ตรงนี้เข้าไปในประมาณการได้ในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
โอเคนะครับไอซ์ถามนิดนึงเอ่อเรา เอ่อพูดถึงตัวเอ่อ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี ไม่ต้องพูดแล้วแหละมันหุ้นมันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อวานนี้คือขึ้นหลายตัว เรามาตัวตัวหนึ่งดีกว่าเรา BAM นะครับ BAM นี่ก็ต้องบอกว่าเริ่มฟื้นเหมือนกันแต่ยังฟื้นช้าอยู่และเห็นบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมามีการแถลงว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับไอซ์อัปเดตให้กับนักลงทุนนิดนึงว่าไอซ์คิดว่า เรามีคิดมุมมองยังไงก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในฝั่งของนักวิเคราะห์การประชุมนักวิเคราะห์ครับ
โอเคครับก็จริงๆสำหรับสำหรับ BAM เนี่ยผมคิดว่าคีไตรมาสสามเนี่ยมองข้ามไปได้นะมันไม่ได้อ่าเรียกว่า เป็นปัจจัยชั่วคราวนะครับส่วนมองข้ามไปประชุมนักวิเคราะห์สัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าโทนน่าจะน่าจะเป็นไปในทางที่ positive มากขึ้น นะครับ management น่าจะน่าจะเห็นความมั่นใจมากขึ้นนะหลังจากที่เริ่มเปิดเมืองแล้วรอบที่แล้วมันยังปิดเมืองอยู่นะ management ก็ดูไม่ค่อยกล้า commit อ่าตัวเลขอะไรเท่าไหร่นะครับรอบนี้น่าน่าจะเป็นไปในโทนที่ว่าสถานการณ์ดีขึ้น นะครับแล้วก็ตัว ยอดในเดือนตุลาถ้าน่ามีโอกาสได้อัปเดตกันผมเชื่อว่าตัวเลขน่าจะดีขึ้น นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเรื่องปรับเป้าหรือว่าการเก็บเงินอะไรพวกนี้ผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะต้องปรับนะเพราะว่าแต่เดิมเขาตั้งเป้าไว้เนี่ยมันก่อนโควิดอยู่แล้วนะครับต้องดูว่าทำได้ใกล้เคียงเป้าแค่ไหนถ้าตกเป้าไม่มากเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นสายที่ดีนะครับ
อืม โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับสวัสดีครับ